เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งหนึ่งหมื่นครั้งที่สอง
นะ
มีเดี๋ยวพี่เผื่อมีใคร
ปิวไหมเนี่ยปิวอีกแล้วโดนแล้วโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ
น้องผมอยู่ข้าวแล้ว
ต้อมโดนแล้วทุกคนต้อมโดนแล้ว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  โดนแล้วโดนแล้วเรียบร้อยแล้ว
ขอมองก่อนว่าเจอใครบ้าง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เหมือนเห็นท่านรองนายกเทศบาลเมืองอยู่นะ
ประชาสัมพันธ์เนาะอันนั้นด้านซ้ายมือนะคะ
ทุกคนต้อมโดนแล้วต้อมโดนแล้ว ไม่ได้แล้วต้อมโดนแล้วทุกคน
จุดบริจาค
ต้อมโดนแล้วไม่งั้นไม่มีช่องไลน์นะฮะโดนแล้วฮะมันโดนแล้ว
สมาคมซึ่งเป็นของแท้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตปิดประมูล
ต้อมโดนแล้วนะฮะต้อมโดนแล้วฮะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
ครั้งที่ สามค่ะ
ขออนุญาตครับเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญขึ้นเวที
เรียนเชิญขึ้นเวทีเลยครับ
ค่ะทั้งหมด
โดนเตือนแล้วครับเพราะว่ามัน เกี่ยวกับเรื่องของเขามองในเรื่องของ เอ่อ
ห้าพันบาท
เดี๋ยวมันจะปลิวแล้วนะทุกคน
สุดยอดครับ
เดี๋ยวไม่มีช่องไลน์แล้วนะ
เชิญครับท่านครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขออย่านั่นแล้วกัน นะครับขออย่าอย่าเพิ่ง จ้า อะไรครับ
ไอ้ที่ค่ะ ไป เอาของพี่นาวกับพี่บางคนดีกว่ายืนข้างๆพี่ดีกว่า เนี่ยอยู่ข้างชอบคนหล่อ
ลูกสาวเหรอ
อาจารย์สกลเขามี
เอาครับเอาครับลูก
งานใหญ่
เราเราช่องมันจะปลิวแล้วทุกคนใจเย็นนะ
วันที่สี่เนี่ย พวกเราจะไปเล่นฟุตบอลนะที่ โรงเรียนท่าข้ามนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่มีเพิ่มหลักไม่เป็นไรครับ
แล้ววันนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงค่อยค่อยว่า ไม่ไม่มีละเราเป็นสู่พิธีการปกติละ
นะครับก็มีดาราเข้าไปเยอะนะที่นั่นเพราะฉะนั้น หนังเรื่องนี้ นะครับก็หมอนทองก็แสดงด้วยนะครับ ก็ไปติดตามชม ไปดู หนังเรื่องนี้ว่า
I love TikTok อ่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหนนะครับวันที่สี่นะวันที่ห้า เราจะนั่งเครื่องไป ที่ น่านนะครับอำเภอปัวนะครับที่จังหวัดน่าน แล้วก็กลับมาที่สระบุรี
ปกติแล้วครับปกติละสถานการณ์ปกติแล้วครับ
อันนี้โปรแกรมคร่าวๆนะท่านติดตามทางเพจของ ชมรมศิษย์เก่าหมอน
I love TikTok
ครับขอบคุณ
I love TikTok I love TikTok
ครับผม
เอ่อ
ไปเชียร์ไปชมกันนะคะ
เอ่อช่วยตอบหน่อยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์
ค่ะก็ วันนี้เดี๋ยว
TikTok มันจะดีดคนออกนะ มันจะดีดคนออกถ้าใครโดนดีดออกเนี่ยไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า TikTok มันจะไล่คนออกมันจะถีบคนออกทีละคนทีละคนทีละคนอะไรเงี้ยแล้วมันจะหาไลค์ไม่เจอ ยกเว้นว่าเข้าไปที่หน้าช่องต้อง
ห้ามห้ามเอาเครื่องมือมาจับนะ ห้ามดึงเกงนะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว น้องใกล้เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยลงใหม่
เข้าชิด
อาจารย์อาจารย์เรียนเชิญนะครับน้องๆแขกให้อาจารย์หน่อยครับ
อ่า
ค่ะเห็นไหมคะชัดไหมคะ อ่ะอย่างเงี้ยไปต่อชัดไหมจ๊ะ
ตั้งใจโฟกัสรูปอยู่ค่ะ
ไหนมีใครมาจากอำเภออื่นไหมคะไหนอยากดูอำเภออื่นมีอำเภอไกลๆไหมใกล้เคียงสนามชัยมีไหม ฮะ สมุทรปราการเลยเหรอ
น่ารักอันนี้น่ารัก
นาว อ่ะยิ้มเลยค่ะหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ เออนี่ทำแบบอาจารย์ดิดูดูดูอาจารย์ทำไง เออ ดูอาจารย์เขาเออ ใครกินใช่ไหมถ่ายอยู่
ใช่ครับมันมันจะดีดคนออกครับ มันจะดีดถีบถีบถีบดีดคนออกเลยล่ะ
ให้พูดสองคำกับอาจารย์ สองคำว่าอะไร
รักมาก
โอ้ยอ่ะพอหรือยังคะ พอหรือยังถ้าพอแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องๆอีกหนึ่งครั้งนะคะขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะที่มาร่วมบริจาคนะคะสิ่งของทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ประมูลเสื้อกับทางจังหวัดนะคะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมีดนตรีเล่นต่อนะครับ
ค่ะ ถ้าสะดวกอยู่ต่อได้เลยค่ะ
ใครตัวใหญ่สุด
วันนี้เราพยายามพิธีกรจำเป็น
ครับผม
จะกลับแล้วครับใช่ครับ
วันนี้นะครับ พี่ชนนะครับขอ
ใช่วันที่สี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ตอนแรกก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน
ท่านรองอา
ค่ะขอขอบคุณท่านรองอามาติชนชนพิมนะคะแล้วก็ท่านสจชนทิชานพโสพลนะคะที่มาช่วยเราสองคนในการดำเนินรายการนะคะกับน้องทีมของเราแล้วก็ช่วยดำเนินรายการในการประมูลเสื้อนะคะเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ค่ะในลำดับต่อไปค่ะด้านหลังเวทีของเราค่ะเป็นวงอะไรมาจากที่ไหน
ขอบคุณครับ
วงดนตรีพลังหนุ่มคลองเขื่อนนะครับก็วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันทำการแสดงนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับร่วมอยู่กับพวกเราหรือจะเดินไปบริจาคของด้านข้างก็ได้นะครับ
อย่าลืมนะคะไปรับน้องๆทีมหมอนทองแล้วอย่าลืมมารับพวกเราตรงหน้าเวทีตรงนี้ด้วยนะคะ
น้องแตงน่ารักมาก
ขอเวลาให้
แตงน่ารักครับแตงน่ารัก
ได้ sound check สักครู่นะคะ
มา
เราสักครู่นะครับ
จากวงพลังหนุ่มไปวง
ไปทุกคนมาดูน้องอีกรอบหนึ่งไป
เฟรนนะครับ
พวกเราแบบแก๊ง แก๊งอ่าพวกเรามันแก๊งมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงพวกเราต้องไปให้สูงสูง <laughs> ขึ้นรถแล้วนะครับน้องน่าจะกลับแล้วล่ะ แตงน่ารักครับใช่ แตงน่ารัก อยู่อยู่อีสานครับเป็นคนอีสานครับคน หนองบัวลำพูครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านสมพลแสงแสงท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะครับท่านสมพลแสงแสงแล้วก็มีใครครับ
รอสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
ต้อมยังไม่ได้อ่านข้อความนะเพราะว่าต้อมยกมือถือสูงนะครับ ต้อมยกมือถือสูงไม่ได้เห็นข้อความนะ
อ่า ชนทิชา ครับผม ครับ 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 อ่า ครับผมในวันนี้นะครับมีทั้งเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาและ
เอ็นดูเนาะ
ครับมาร่วม
น่ารักอ่ะ
น้ำใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ครับท่าน
ภาพภาพแนวนอนดีกว่าเนาะ
คืนนี้
อ่ะ
มาไม่ทันแล้วดูไลฟ์สดเอานะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับจะรับบริจาคสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ถุงขยะถุงดำนะครับยกเว้นน้ำดื่มนะครับก็เอามาบริจาคที่เต็นท์กองบริการได้
อ่ะ อ่ะ โอ้โหดูดิดูคนเนี่ยฮะเยอะมาก
ที่ที่ทีมงานจะรอรับสิ่งของบริจาคเหล่านี้อยู่นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านนะคะนำน้ำดื่มมาแล้ว
อ่า
มานะคะ
น่าเอ็นดูจัง
ใช่
นำมาสามารถที่จะมาติดต่อนะคะ
บริจาคได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าเผื่อเรามาแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ร่วมได้นะครับ
ให้น้องๆได้
อ่า
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ค่ะมีวงดนตรีจากที่ไหนมาบ้างคะ
ครับก็เริ่มจากเวลาสี่โมงเย็นนะครับจะมีวง บี เทิร์นสเต็ปนะครับชุดสองนะครับจากโรงเรียนด่านสตรีนะครับ
เยอะนะเยอะนะทุกคนดูดิ
แล้วก็หกโมงถึงหกโมงจะเป็นวงของสั้นนะครับลูกตามลาย
สวยสด
นะครับแล้วก็แปดนาฬิกา
วุ่นวายมากเลย
ราชา
<laughs> วุ่นวายน้องก็ไม่รู้จะหันไปหาใครจริงๆนะ
คนเยอะกัน ใช่ใช่ครับ
โรงเรียน
เพราะว่าทุกคนก็เรียก
วิทยา
ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกานะครับวงดนตรีโรงเรียนสมุทร
<laughs> โอ้แบบเป็นกระแสเขาสุดยอด
แล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับนะครับก็เป็นวงดนตรีโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์และอีกหนึ่งวงนะครับนะครับ สามทุ่มต้นไปก็จะเป็นอีกวงหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> คนเยอะมาก คนเยอะมากๆฮะคนเยอะมาก
ครับ
ยินดีกับดวนดีใจกับน้องเขาจังเลยอ่ะ
โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ก็คือวงเอ็กซ์
โอ้
ท้ายสำหรับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็มาร่วมกันให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับ ครับ อ่า อาจจะนั่งพื้นเอารองเท้ารองขาก็ได้นะครับ
จ้า
แล้วก็มีซุ้มจำหน่ายเสื้อของน้องๆโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับอยู่ทางด้านซ้ายอยู่ทางด้านเต็นท์กองอำนวยการนะครับ
ค่ะน้องๆทีมหมอนทองค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าน้องมาชนได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะซึ่ง
ใช่ ภารกิจเยอะ
น้องเยอะมากค่ะซึ่งวันนี้น้องยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยค่ะต้องรีบพาน้องๆไปทานข้าวเย็นนะคะ
ใช่ ใช่ อ่าน้อง
สุดยอด
ใช่ อ่า
สุดยอดมาก คนเยอะมาก ไม่รู้จะเอามุมไหนดีมองไม่เห็นหน้าน้องเพราะว่าคนเยอะมาก เอามุมที่บรรยากาศแล้วกันว่าความ fever ของน้องขนาดนี้เอาบรรยากาศแล้วกัน
รถของมาที่พักก็ได้หรือจะมีรถอย่างอื่นเข้ามาก็ได้นะครับ
แล้วก็แอบบอกค่ะแว่วๆมาว่าวันที่สิบเจ็ดค่ะ
อ่า
คือ ใช่ใช่เข้าไปเข้าไปข้างในแน่นหมดแล้วทุกคนเนาะเราเราเจอเราเจอน้องๆบ่อยแล้วเดี๋ยวให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาได้แบบ บรรยากาศใกล้ๆนะฮะแล้วก็ให้เขาได้ซึมซับกับ ความน่ารักของน้องๆกันแล้วกันเนาะ เราก็แค่เห็นบรรยากาศแล้วเก็บเกี่ยวแบบเนี้ย มันมีความสุขแล้วอะไม่จำเป็นต้องแบบ นะฮะ ความสุขอยู่ที่ แค่ได้เห็นน้องๆแบบนี้ก็ดีใจละ ไม่จำเป็นต้องแบบ นั่นเนาะเอาเท่าที่เราสามารถทำได้ แค่นี้มันก็ฮิวใจแค่นี้มันก็ขนลุกแล้วอ่ะ นะครับ เห็นไหม
ไปนะครับก็ขอเรียนเชิญมิตรแฟนเพลงทั้งหลายนะครับที่ รอชมวงดนตรีฟังเพลงนะครับพบกับน้องๆ นี่
เหมือนเรา
ให้กำลังใจ
คอยมองความเติบโตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะไปละ ไป
บายบายไม่ได้
สวัสดีครับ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 ตัวเอง เข้าใกล้ไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วไปกินส้มตำกัน
<laughs> อะไรครับผม
เขาน้อง พรุ่งนี้มีงานไหมไปไหนอ่ะ มียาวๆแล้วพรุ่งนี้ไปไหน มีอะไรก็หมดนะนะรถฉันเนี่ย เออพรุ่งนี้ไปไหน
เมื่อไหร่มาเตะแปดริ้วอีกอ่ะ เมื่อไหร่มาเตะแปดริ้วอีก
<laughs>
บางนูดอยู่ไหนเนี่ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โน่นโน่นบางนูดเขากินอะไรอยู่ตรงโน้นโน่น จะเห็นบางนูด บางอยู่ฝั่งโน้นค่ะบางอยู่ฝั่งโน้นข้างๆน้องบีนอ่ะ อาจารย์เขาสตาร์ทรถแล้วค่ะทุกคน อาร์มดูหน้าน้องอาร์มไปก่อน แล้วพี่นาว ไม่เห็น ไก่ย่างแซ่บกินแซ่บกันอยู่ดูบาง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 อยู่นู่น ทุกคนฉันไม่เห็นนาว แม่ดูน้ำพริก มีแต่คนหิว จะเข้าไปยังไงอ่ะ ดูยักษ์ อยากกินแซ่บนะจ้า ดาวอยู่ไหนอ่ะดาวอยู่ฝั่งนู้น นี่นี่นาวอยู่นี่เอา ร้อยก็เหยียบใช่ไหม ไปแล้ว วันนี้ไม่มีแข่งค่ะ ไม่ได้ขอคืนเลย โอ้ยน้องกายน่ารักมากน้องกายยิ้มหวานมาก บอกน้องให้ไลค์แล้ว มาดูคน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  อ่ะดูแอตตอมสุดหล่อกันต่อ
สวัสดีครับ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 ตัวเอง เข้าใกล้ไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องๆนะคะ เสร็จจากงานที่ศาลากลางแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับที่พัก เอฟ ซี น้องๆก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะทุกคน